บอลเชิญยิ้ม สุดคิดถึงสั่งทำหุ่นน้าค่อมชวนชื่น ตั้งที่บ้าน ยังคงโศกเศร้ากับการจากไปของผู้ใหญ่ที่เคารพรักอย่างน้าค่อมชวนชื่นสำหรับบอลเชิญยิ้มที่รักและสนิทชิดเชื้อกับน้าค่อมราวกับคนในครอบครัว โดยล่าสุดบอลได้สั่งทำหุ่นน้าค่อมเพื่อตั้งไว้เป็นตัวแทนของน้าค่อมที่จากไป โดยผู้ใช้เฟซบุ๊กอัศดาวุฒิได้เผยภาพหุ่นเหมือนน้าค่อมที่ทำออกมาพร้อมกับข้อความว่า เสร็จแล้วครับน้าค่อม สเกล หนึ่งต่อหก ตัวนี้ทำให้พี่บอลเชิญยิ้มครับพี่บอลแกติดต่อเข้ามาอยากได้ไว้ตั้งที่บ้าน เสียดายที่หลังๆไม่ได้เล่นสเกลนี้ เลยมีอุปกรณ์เล่นน้อยมาก และพยายามทำให้ shape body ออกมาตามลักษณะตัวจริงของน้า ไม่ได้ paint สเกลนี้มานานเลยเกรงๆหน่อย รู้สึกดีใจที่มีคนชอบผลงานนี้เยอะเลย คนรักน้าเยอะมากๆ ทำไปนั่งเปิดดูรายการของน้าไปด้วย ฮาตกเก้าอี้ ดูไปก็รู้สึกใจหายปลอขอโทษคนที่ทักมาแล้วไม่ได้ตอบนะครับ ขอชี้แจงตรงนี้ว่าหัวนี้ตั้งใจทำขึ้นมาเป็นที่ระลึกครับ ยังไม่มีโปรเจกต์จะขายเลยครับ ทั้งด้วยเรื่องของลิขสิทธิ์ หรือจนกว่าจะได้รับอนุญาต ต้องขอโทษอีกครั้งจริงๆครับ ท่ามกลางชาวเน็ตที่เข้ามาชื่นชมผลงานที่ออกมาเพราะเหมือนตัวจริงของน้าเอามากๆ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ